วันนี้นะคะเราแวะมากิน ข้าวขาหมูเตาถ่านเจ๊ตอย เจ๊ตอยร้านจะอยู่ที่เอ่อ เลยวัดโสภารามสายในปทุมก่อนถึงโรงเชือดเขาจะอยู่ระหว่างกลางนะคะ สกอนน่ากินมากเลย เจ้าดังนะคะเจ้าดัง เดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะกัน เพราะสั่งไปแล้ว วันนี้เราก็ได้สั่งข้าวเป็นข้าวขาหมู ตัวนี้จะเป็น ข้าวรวมนะคะจะมีหมูกรอบกับหมูแดงแล้วก็ขาหมูเจ็ดสิบบาทแต่ว่าขาหมูปกติก็จะห้าสิบ
เอาหมูรวม
เดี๋ยวเรามาชิมกันจ้า
กินไม่หมดแยก
ชาดำเป็นขวดขวดสิบห้าบาท โอเลี้ยงสิบห้าบาท ขายน้ำหรือกินข้าวมา กินขาหมูหมูกินหมูวันนี้ เดี๋ยวก่อนคนนั้นเขาจะกินหมูรวม อร่อยเปล่า เดี๋ยวมาดูขาหมูของเรา
กินไม่หมดหรอกใส่ห่อกลับบ้าน
น่าจะกินไม่หมดเพราะเยอะ เยอะมาก จานใหญ่ขนาดไหนก็ใส่เต็มเต็มปริบ ขาหมูไม่เอาหนัง น้ำส้มนี่เขาเติมกับขาหมูใช่ไหม คงจะใช่ กินไปก่อน ขาหมูเปื่อยยุ่ยมาก นิ่มๆขาหมูนิ่มๆ ขอกินหมูกรอบหน่อยนะ ขอชิมหน่อย อร่อยดี ให้เยอะมาก ห้าสิบบาท กระเทียมก็มาเป็นจานเบ้อเร่อพริกกินเข้าไปค่ะ พริกขี้หนูสวน ขาหมูเขานิ่มดีนะ ถ้าไม่ค่อยได้กินข้าวขาหมู หมูชิ้นก็ใหญ่แต่ข้าวที่เป็นหมูรวมนะคุ้มนะ เจ็ดสิบบาท คือเยอะ เยอะจริงๆ กินสองคนอะ ถ้าคนเดียวน่าจะไม่หมดหรอก เพราะมันเยอะเต็มจานเลย แล้วจานเบ้อเร่อ ใส่มาจนเต็ม ไม่มีพื้นที่เลย อร่อยดีนะคะ แวะมาชิมดูนะ เจ๊ตอย
ตั้งอยู่ฟุตบาท
เขาอยู่ริมฟุตบาทเลย จะมีป้าย ป้ายชื่อร้านเขาบอกอยู่ เจ๊ตอย ข้าวขาหมูเตาถ่าน มีหมูแดง หมูกรอบ ขาหมู ร้านเล็กๆ เล็กๆ ริมฟุตบาท แต่หาไม่ยาก เด่นมาก มาถึงก็จะเลยวัดโสมาหน่อย ก็จะเจออยู่ระหว่างกลาง วัดโส ร้านเจ๊ตอย โรงเชือด หาไม่ยากค่ะเวลาเปิดน่าจะเป็นแปดโมง
มีเบอร์โทร โทรมาถามเลย
มีเบอร์โทรนะคะ ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์หกเก้า หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ โทรมาถามก่อน เพราะว่าวันนั้นเรามาเจ็ดโมงร้านยังไม่เปิดเลย <laughs> นึกว่าเปิดเขาบอกยังไม่เจ็ดแปดโมง ใครชอบหมูแดงหมูกรอบ ขาหมูแวะมาชิมจ้ะ อร่อยดี แค่นี้ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ หน่อยนะคะ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อน บายจ้า